นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดเซรานะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของ ทิเบตนะครับ ดังนั้นวัดที่นี่เองเนี่ยเป็น วัดที่สร้างขึ้นมาในสมัยปีคศ 1419 นะครับ โดยลูกศิษย์ของ ซองคาปาปานะฮะซองคาปา ซึ่งซองคาปาเนี่ยเป็นอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ขององค์ดาไลลามะ องค์ที่หนึ่ง นะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดในสายนิกายหมวกเหลืองนะครับ คือนิกายคุณธรรมของ ทิเบต วัดนี้เองในสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เรียนหนังสือของพระนะฮะ ซึ่ง ที่วัดนี้เนี่ยมีพระอยู่ประมาณ 5,000 รูปนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณสัก 200-300 รูปนะครับ คือหมายถึงว่ามีทั้งพระทั้งสามเณรเนี่ยนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนที่นี่เองเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติธรรมของซองคาปา ดังนั้นชาวทิเบตเองเนี่ยก็ จะให้ความสำคัญกับวัดนี้มากนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะ นะครับนี่ก็คือ วัดนะครับ ด้านบนนะสังเกตง่ายๆก็คือจะมี ธรรมจักรอยู่ด้วยนะครับ และภูเขาด้านหลังนี่ก็คือภูเขาตาติปูนะฮะซึ่งชาวทิเบตเองเนี่ยก็จะให้ความสำคัญก็คือถือว่าเป็นภูเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์